อยากให้เธอได้รับรู้ว่าฉันรักเธอ ฉันนั้นควรต้องทำฉันไร
นี่โอ โอคิดว่า ไอ้โต้อะมันจะใช้ยาจริงๆเหรอ
ไม่แน่นะเติร์ก มันก็ชอบพูดดิ sex drugs rock and roll อะไรนั่นอะ แล้วเติร์กพอจะรู้ที่อยู่ขี้ยาสองคนนั้นปะ ที่โต้พาเข้าวงอะ
เราไม่รู้อ่ะ แต่ว่า พี่ฮอนอาจจะรู้
งั้นลองโทรถามเลยดิ
ได้ ฮัลโหลครับพี่ฮอน พี่ฮอนพอจะมีเบอร์ติดต่อหรือว่าที่อยู่ของ นักดนตรีขี้ยาสองคนที่เคยอยู่วงผมไหมอะพี่ โอเคครับขอบคุณมากครับ ห้องนี้แหละ
มาหาใครเหรอน้อง
เอ่อมาหาสองคนที่อยู่ห้องนี้ครับ
มันไม่อยู่หรอกไอ้พวกเนี้ยหายเวทีอ่ะสองสามวันนั่นแหละมันจะกลับมา
ขอบคุณค่ะ โต้มันหายไปไหนของมันนะ
โต้ไอ้โต้ ดึกแล้วยังไม่เลิกซ้อมอีก
อีกแป๊บหนึ่งนะพี่
เฮ้ยเขาว่าต่อพรุ่งนี้ดีกว่าอย่างนี้ไม่รอดหรอกว่ะ เอาหน้าเอาหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาสอนเอง
อ้าว พี่ตีกลองเป็นด้วยเหรอพี่
เออก็ตีดีกว่าเองอ่ะไปพักผ่อนได้แล้วไปไป จะตีกลอง tempo มันสำคัญมากนะเว้ย หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสามสี่ไป สองสามสี่ สองส สอง
เฮ้ยโต้ มึงไปไหนมา
โต้ ไอ้โต้ เอาเอาไปใส่ตีดังขนาดนี้หูมันจะพังเอาไปใส่
อ๋อไม่เป็นไรพี่
รับไป โอ้
ไอ้โต้ ซ้อมเรียนป่านนี้วะ ไอ้โต้ ได้ยินกูปะเนี่ย ไอ้บ้าอะไรของมันวะ
สราวุธจีนพงอยู่ห้องไหนคะ
สักครู่นะคะ อยู่ห้องหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ด้านนี้ได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ หนึ่งเจ็ดศูนย์
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดี เฮ้ย ไอ้โต ไอ้โตเพื่อนมึงมานะ เออหูไม่ดีแล้ว ยังไงก็ฝากดูมันหน่อยแล้วกัน
ครับ
ไม่ได้นอนเลยเนี่ย เป็นห่วงมันอยู่ ขอบใจนะช่วยดูลูกให้หน่อยนะ โอเคเดี๋ยวพ่อมา
โต มึงเป็นยังไงบ้างเนี่ย
อ้าวเฮ้ยโหเอิร์ก มาได้ไงเนี่ย
แกจะพูดเสียงดังทำไมวะ
ฮะ
แกจะพูดเสียงดังทำไม
อ้าวเราเสียงดังเหรอ
เออ เสียงแม่งโคตรดังเลย
อ๋อโทษโทษโทษ
แล้วสรุปแกเป็นอะไร สรุปแกเป็นอะไร
อ๋อ คือพอดีเราซ้อมหนักมากเลยนะ เราก็เลยเพลียไปหน่อย แล้วระหว่างทางขับรถกลับบ้านเนี่ย รถเราก็เซไปเซมา ข้ามไปอีกเลนหนึ่ง มีรถยนต์สวนมาพอดี แต่ดีนะเขาบีบแตรดัง เราเลยหลบได้ แล้วก็หลบไปชิดซ้ายขับช้าๆ ถึงบ้าน
อ้าว
แล้วยังไงวะ
เออ
แต่ยังไงอะไรก็จบแค่นั้นกลับบ้านนอน
แล้ว เล่าทำไมวะ
เออ
เอาก็ถามไม่ใช่หรือไง
ที่ถามเนี่ย จะถามว่ามาโรงพยาบาลทำไม แกเป็นอะไร แม่ฉันนะบอกว่าพ่อแกอะเรียกรถพยาบาลเลยไม่ใช่หรอ
อ๋อ ก็ไม่ถามให้ละเอียดปะโถ พอดีเราซ้อมหนักไปหน่อยแล้วก็ไม่ได้ใส่หูฟัง ตื่นเช้ามาเลยปวดหูมีน้ำไหลออกมาด้วย พ่อก็เลยให้มาโรงพยาบาลไง
แล้วทำไมต้องเรียกรถพยาบาลไปรับด้วยอ่ะ
พ่อเราขี้เกียจเรียกแท็กซี่ กลัวเขาปฏิเสธก็เลยเรียกรถพยาบาลมาซะเลย
นึกว่าเป็นอะไรซะอีก นึกว่าโคม่าแล้วนะเนี่ย
แล้วที่มึงหายไปเนี่ยมึงไปซ้อมมาเหรอวะ
เออดิมึงกลัวกูเก่งไม่ทันประกวดไม่ใช่หรือไงล่ะ
แล้วนี่แกเก่งแล้วเหรอ
เรื่องนั้นน่ะไม่ต้องห่วงหรอก ตีไม่ได้แล้วต่างหาก หมอบอกว่าหูอักเสบ ได้ยินเสียงดังๆไม่ได้ ต้องพักอย่างน้อยก็หลายเดือนอยู่
อย่างนี้เราก็ลงประกวดไม่ได้แล้วดิ
เฮ้ยไม่ได้ดิเตรียมใจกันมาแล้วไม่ใช่หรือไงล่ะ
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดในวงไม่มีมึงอ่ะ กูว่ากูไม่ลงประกวดดีกว่าวะ
ใครบอกว่าในวงจะไม่มีกูหืม กูอะ จะยังคงเป็นหัวหน้าวงเหมือนเดิม แล้วก็ควบตำแหน่งผู้จัดการวงด้วย ส่วนมือกลอง เดี๋ยวเราค่อยไปหากันใหม่ก็ได้
แต่เราว่าแบบนี้ก็ดีนะ แต่ที่แกหายไปเนี่ยไม่บอกใครเลย รู้ไหมว่าคนอื่นเขาเป็นห่วงอ่ะ
นี่โอเป็นห่วงเราเหรอ
ก็เล่นหายไปแบบเนี้ยแล้วยังทิ้งงานอีก ดีนะได้พี่รันมาตีคาฮองให้อ่ะ
พี่ช่วยไปตีแทนผมทีนะครับ แล้วก็อย่าบอกสองคนนั้นนะว่า ผมให้พี่มาตีให้ ถ้าเขาสองคนถามถึงผมก็ แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องไปแล้วกันนะ
เออแล้วกูถามมึงจริงๆเหรอไอ้โต้ แล้วที่มึงหายไปเนี่ย มึงงอนกูใช่ปะ
บ้าไม่ได้งอน กูจะงอนมึงทำไมล่ะ มึงฟังกูนะเว้ยเติร์ก ถึงกูอะ จะเล่นดนตรีเก่งไม่เท่ามึง แต่มีอย่างหนึ่งที่กูโคตรมั่นใจ หัวใจของกูเนี่ย รักดนตรีไม่น้อยไปกว่ามึงหรอกนะเว้ย
แหม พูดซะหล่อยนะคุณโต้ แต่แก ยอมรับมาเหอะว่าแก งอนเป็นใช่ไหม
เฮ้ยบ้าเราไม่ได้งอน
แต่กูว่ามึงอะงอน ใช่ไหมโอ
เราว่าใช่
มึงบอกกูมาเลยนะ
เฮ้ยเรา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 ไม่คุยกับมึงเราจะพักผ่อน เราจะพักผ่อน
หนีเลยนะมึง
ยิ้มอะไรกันเล่าเราไม่ได้งอน
เปล่า
สนับสนุนโดยอยากได้สิ่งที่ดีกว่ามันต้อง plus Air Carrier X Inverter Plus
อยากให้เธอได้รับรู้ฉันรักเธอ ฉันนั้นควรต้องทำฉันไร
ใครอยากไปเล่นที่ร้านอ่ะยกมือขึ้นเลย
ร้านกูอ่ะไม่ต้อนรับพวกมึงหรอกเว้ย
เฮ้ยพูดนี้มันเหยียดกันนี่หว่า
ใจเย็นตาลทำไม ใครๆก็มองแต่ฉันอะ
ก็ธรรมดาของเน็ตไอดอลปะใครๆก็สนใจอะ
เธอทำให้ค่ำคืนนี้ฉันไม่เหมือนก่อนแม้คนจะมากมายแค่ไหนฉันมองแค่เธอ ตั้งแต่ได้เจอกันวันนั้นเธอทำให้ฉันละเมอ คืนนี้จะเป็นคืนหนึ่งของเธอของเธอคืนนี้จะเป็นของเธอของเธอ yeah.
Hey, girl, you know what it is. Let's go. uh. หน้าสวยหุ่นก็เป๊ะระดับนางสาวไทย ทั้งตากลมผมยาวผิวพรรณก็ขาวไป ขอเช็คดูอีกรอบว่าเป็นลูกสาวใคร จะเต็มแหวนไว้รอไม่อยากได้ถึงมาเป็นน้องสาวไง ถึงโดดเด่นหุ่นดีก็ต้องสเปคต้องสเปคน่ารักขนาดเนี้ยต้องขอเช็คต้องขอเช็คอกหักสักกี่ทีก็ไม่เข็ดต่อให้เจ็บก็ไม่จำเป็นร้อยครั้งก็จะทน uh. Check it out girl can you be my lady ก็แค่ชอบเธอ อยากได้เธอมาเป็น my baby ไม่ต้องพูดเยอะ มีเลิกแล้ววันพรุ่งนี้ ไม่ได้ขอเบอร์แต่เอาไลน์เธอมาดิ ก็แค่พูดไปทำไม